สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น เลขดับสนิท 49 งวดติดต่อกันนะครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับ ดับ 49 งวดติดต่อกันนะครับสถิติตั้งต้น 16 มีนาคม 2562 นะครับผมเป็นสถิติตั้งต้นนะครับจนถึงวันที่ 2 พฤษภานะครับมาดูวันที่ 16 พฤษภานะครับ จะดับต่อเป็นงวดที่ 50 หรือเปล่านะครับผมนะ มาเริ่มกันเลยนะครับผมสูตรในการคำนวณร้อยครั้งที่ 2 หน่วยครั้งที่ 2 102 หน่วย 2 นะครับผม นะวันที่ 16 ธันวาครับผม 7 41 ได้ 1 เป็นเลขดับออก303นะครับผมหลัก 10นะครับผมเป็นเลข 0 เลขดับเป็นเลข 1 1 ดับ 1 ไม่มานะครับผม30 ธันวาครับผม8 2 เป็น 10 ได้ 0 เป็นเลขดับออก6 2 8 หลัก 10 เป็นเลข 2 เลขดับเป็นเลข 0 0 ดับ 0 ไม่มา17 มกรา8 42 ได้ 2 เป็นเลขดับออก3 9 5 หลัก 10 เป็นเลข 9 เลขดับเป็นเลข 2 2 ดับ 2 ไม่มา วันที่ 1 กุมภานะครับ3 8 11 ได้ 1 เป็นเลขดับออก3 0 7 หลัก 10 เป็นเลข 0 เลขดับเป็นเลข 1 1 ดับ 1 ไม่มา16 กุมภา2 2 เป็น 4 ได้ 4 เป็นเลขดับออก6 0 3 หลัก 10 เป็นเลข 0 เลขดับเป็นเลข 4 4 ดับ 4 ไม่มานะครับ1 มีนา3 7 เป็น 10 ได้ 0 เป็นเลขดับออก5 3 8 หลัก 10 เป็นเลข 3 เลขดับเป็นเลข 0 0 ดับ 0 ไม่มา16 มีนา8 1 เป็น 9 ได้ 9 เป็นเลขดับออก4 2 2 หลัก 10 เป็นเลข 2 เลขดับเป็นเลข 9 9 ดับ 9 ไม่มา1 เมษา9 6 15 ได้ 5 เป็นเลขดับออก2 7 0 หลัก 10 เป็นเลข 7 เลขดับเป็นเลข 5 5 ดับ 5 ไม่มานะครับ16 เมษา2 3 เป็น 5 ได้ 5 เป็นเลขดับออก7 8 7 หลัก 10 เป็นเลข 8 เลขดับเป็นเลข 5 5 ดับ 5 ไม่มา2 พฤษภานะครับ08 เป็น 8 ได้ 8 เป็นเลขดับออก2 7 2 หลัก 10 เป็นเลข 7 เลขดับเป็นเลข 8 8 ดับ 8 ไม่มา แล้วก็วันที่ 16 พฤษภานะครับ08 เป็น 8 ได้ 8 เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ มาลองตามต่อนะครับว่าจะดับสนิทเป็นงวดที่4 50 หรือเปล่านะครับนะก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม